คราวที่แล้วเราพิจารณาลักษณะของสินค้าบะหมี่ และปลากระป๋อง โดยพิจารณาจากจุด A ไปยังจุด B แล้วนะคะ เราพบว่าเมื่อรายได้ของผู้บริโภคเพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น ยี่สิบ ผู้บริโภคจะบริโภคทั้งบะหมี่และปลากระป๋องเพิ่มขึ้น ดังนั้นบะหมี่และปลากระป๋องจึงเป็นสินค้าปกติ การเปลี่ยนดุลยภาพจากจุด B ไปยังจุด C เกิดจากการที่ผู้บริโภคมีรายได้เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ ณ ระดับรายได้ ยี่สิบ ผู้บริโภคบริโภคบะหมี่เท่ากับ สิบ บริโภค ปลากระป๋องเท่ากับ ห้า แต่เมื่อรายได้เท่ากับ สามสิบ ผู้บริโภคดันลดการบริโภคบะหมี่เหลือแค่ เอ็น ซี และบริโภคปลากระป๋องเพิ่มเป็น เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนจุดดุลยภาพจาก B boy ไปยัง C cat ผู้บริโภคบริโภคปลากระป๋องเพิ่มขึ้น รายได้เพิ่มขึ้น บริโภคปลากระป๋องเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงรายได้ ยี่สิบ เปลี่ยนเป็น สามสิบ ปลากระป๋องก็ยังคงเป็นสินค้าปกติในความรู้สึกของผู้บริโภค ในทางตรงกันข้าม การเปลี่ยนดุลยภาพจากจุด B boy มายังจุด C cat เราจะเห็นได้ว่าผู้บริโภคลดการบริโภคบะหมี่ลงจาก สิบ เหลือแค่ เอ็น ซี เราจะเห็นได้ว่านะคะ เมื่อผู้บริโภคมีรายได้เพิ่มสูงขึ้นถึงระดับหนึ่ง บะหมี่จะกลายเป็น inferior good ทันที เพราะฉะนั้นจากภาพนี้นะคะ ครูจะสรุปอีกรอบหนึ่ง โดยให้แกนตั้งสะท้อนถึงรายได้ และแกนนอนสะท้อนถึงปริมาณการบริโภคบะหมี่ของผู้บริโภค ณ จุดดุลยภาพ A ผู้บริโภคมีรายได้เท่ากับ สิบ ปริมาณการบริโภคบะหมี่เท่ากับ ห้า เอาความสัมพันธ์ I เท่ากับ สิบ N เท่ากับ ห้า มาพลอตในรูปกราฟข้างล่างนะคะ นักศึกษาก็จะได้จุด E ออกมา พิจารณาต่อที่ดุลยภาพ B boy ณ ดุลยภาพ B boy ผู้บริโภคมีรายได้ I เท่ากับ ยี่สิบ ปริมาณการบริโภคบะหมี่ N เท่ากับ สิบ ความสัมพันธ์ของรายได้กับ N I กับ N นะคะ I เท่ากับ ยี่สิบ N เท่ากับ เท่ากับ สิบ ได้เป็นจุด G ออกมาที่รูปกราฟข้างล่าง พิจารณาต่อที่จุดดุลยภาพ C ผู้บริโภคมีรายได้เท่ากับ สามสิบ บริโภคบะหมี่เท่ากับ เอ็น ซี ได้ความสัมพันธ์รายได้กับปริมาณการบริโภคบะหมี่ออกมา I เท่ากับ สิบ N เท่ากับ เอ็น ซี ที่จุด H ตามรูปกราฟนะคะ ถ้านักศึกษาลากเส้นเชื่อมจุด E G H เข้าด้วยกัน เส้นเส้นนี้จะเป็นเส้นที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างรายได้กับปริมาณการบริโภคบะหมี่ เส้นสีเขียวเส้นนี้เราเรียกว่า Engel Curve เพราะฉะนั้น Engel Curves คืออะไรนะคะ Engel Curve ก็จะเป็นเส้นที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณอุปสงค์ของสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งณระดับรายได้ต่างๆของผู้บริโภคเมื่อปัจจัยอื่นๆคงที่ ปัจจัยอื่นๆคงที่ในที่นี้ก็คือราคาสินค้าทั้งสองชนิดไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเอง จาก Engel Curve ที่เราสร้างได้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าในช่วง เอ บี บะหมี่เป็น normal good ในช่วง เอ บี สอดคล้องกับภาพข้างล่างคือในช่วง E กับ G ถูกไหมคะ บะหมี่เป็น normal good Engel Curve จะมี slope เป็นบวก แต่การเปลี่ยนจุดดุลยภาพจากจุด B boy ไปยัง C cat ซึ่งสอดคล้องกับจุด G ไปยังจุด H ในภาพข้างล่าง การเปลี่ยนจุดดุลยภาพจาก B boy ไป C cat เราได้แล้วว่าบะหมี่เป็น inferior good เพราะฉะนั้นในช่วงที่สินค้าเป็น inferior good Engel Curve จะมี slope เป็นลบนะคะ Engel Curve ของปลากระป๋อง นักศึกษาใช้วิธีเดียวกันก็คือดูความสัมพันธ์ของรายได้กับปริมาณการบริโภคปลากระป๋อง ให้แกนตั้งคือรายได้นะคะ แกนนอนนักศึกษาแก้เป็นปลากระป๋องนะคะ ก็คือ F ที่ระดับรายได้ สิบ เกิดดุลยภาพ A ปริมาณการบริโภคปลากระป๋องเท่ากับ เอฟ ซี ลากลงมาข้างล่างนะคะ ได้ความสัมพันธ์ที่จุด J ออกมา ที่จุดดุลยภาพ B boy รายได้เท่ากับ ยี่สิบ อุปสงค์ปลากระป๋องเท่ากับ ห้า รายได้เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ ปริมาณอุปสงค์ปลากระป๋องเพิ่มขึ้นเป็น ห้า ได้ความสัมพันธ์ที่จุด K ออกมา ที่จุดดุลยภาพ C รายได้ของผู้บริโภคเท่ากับ สามสิบ ปริมาณอุปสงค์ปลากระป๋องเท่ากับ เอฟ ซี ได้ความสัมพันธ์ที่จุด L ออกมา ลากเส้นเชื่อมจุด J K L เข้าด้วยกัน เส้นเส้นนี้จะเป็นเส้น Engel Curves ของปลากระป๋องนะคะ เราจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงจุดดุลยภาพจากจุด A ไปยังจุด B และจุด B ไปยังจุด C ผู้บริโภคมีรายได้เพิ่มขึ้นตลอด แต่ปริมาณการบริโภคหรืออุปสงค์ปลากระป๋องก็เพิ่มขึ้นโดยตลอดเช่นกัน ดังนั้นปลากระป๋องจึงเป็น normal good ในทางเศรษฐศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการที่ Engel Curve มี slope เป็นบวก บ่งบอกให้รู้ว่าสินค้าชนิดนั้นเป็น normal good ครูสรุปอีกทีนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่สินค้าเป็น inferior good Engel Curve จะมี slope เป็นลบ แต่ถ้าสินค้าไหนก็ตามที่เป็น normal good Engel Curve จะมี slope เป็นบวก